เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยมามีการเปิดช่องว่างให้กับเอกชนหรือกลุ่มทุนเนี่ยเข้ามาอาศัยช่องว่างเหล่านี้ในการขอสัมปทานนะครับ เพราะการขอสัมปทานอาชญาบัตรพิเศษมันคือการล็อกสเปคเลยนะครับ กลุ่มทุนเหล่านี้ก็จะมี แรงหนุนนะครับจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วก็กลุ่มข้าราชการการเมือง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูงที่มี power ในการที่จะทำการทุจริตแล้วได้ประโยชน์จากการทุจริตเหล่านั้นด้วย
สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังติดตามรายการ Anti Corrupt Club ของเรานะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับคดีทรัพยากรธรรมชาติว่าเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องการทุจริตนะครับโดยวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากมือปราบคดีทุจริตเกี่ยวกับคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ผอ.พี่เทิ่งนะครับ ชื่อจริงก็คือ นายมงคลศรีสว่างนะครับผู้อำนวยการสำนักไต่สวนคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พูดถึงทรัพยากรธรรมชาติกับเรื่องของการทุจริตมันเกี่ยวข้องหรือว่ามันเกี่ยวเนื่องกันยังไงบ้างครับผอ.ครับ
โดยทั่วไปก็จะมองไม่ค่อยออกนะครับว่ามันจะเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับคดีทุจริตเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะมีแบ่งประเภทหลักๆได้5ประเภทนะครับก็คือประเภทที่1เนี่ย คดีเกี่ยวกับการทุจริตการบุกรุกป่าและที่ดินของรัฐนะครับทรัพยากรดินทรัพยากรน้ำทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับประเภทที่2เนี่ยก็จะเป็นประเภทเกี่ยวกับการออกใบอนุญาต ก่อสร้างอาคารและก็ประกอบกิจการโรงแรมนะครับใน เขตพื้นที่ที่มีเขตกำหนดพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับส่วนประเภทที่3เนี่ยก็เป็นคดีทุจริตเกี่ยวกับการคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับและประเภทที่4เนี่ยเป็นคดีทุจริตเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเป็นชื่อของสำนักโดยตรงด้วยนะครับคดีสุดท้ายก็เป็นคดีเกี่ยวกับ การทุจริตเกี่ยวกับทรัพยากรแร่นะครับประเภทเหมืองแร่ต่างๆแล้วก็ คดีที่มีการทุจริตเกี่ยวกับการทำลาย ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ส่วนผู้ถูกกล่าวหาหรือว่ากลุ่มผู้ถูกกล่าวหาที่อยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปช.ที่จะต้องดำเนินการไต่สวนเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและเจ้าหน้าที่รัฐอื่นๆทุกประเภทนะครับ
แล้วบทบาทหน้าที่ของปปช.เราเองล่ะครับที่จะเข้าไปควบคุมหรือว่ากรอบอำนาจหน้าที่ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับผอ.พี่เทิ่งครับ
ในส่วนนี้ก็จะต้องเข้ามูลฐานความผิด3ฐานของเราก่อนนะครับก็คือมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย กระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่นะครับ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม ที่เกี่ยวข้องกับคดีที่อยู่ในอำนาจไต่สวนของสำนักไต่สวนคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราก็จะมีอำนาจที่จะเข้าไปดำเนินการไต่สวนในคดีทุจริตนั้นๆนะครับ รวมถึงเอกชนหรือราษฎร ที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นตัวการผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนนะครับ ในคดีนี้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เราก็มีอำนาจที่จะไต่สวน รวมเข้าด้วยครับ
พวกนายทุนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าส่วนใหญ่นายทุนก็จะเป็นผู้มีอิทธิพลหรือว่าอยู่ในแวดวง นักการเมืองอะไรอย่างนี้เกี่ยวข้องไหมครับ
เอกชนที่เคยเป็นคดีมาเนี่ยก็มีตั้งแต่ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีนะครับ เป็นสสนะครับ หรือว่าสวนะครับ ก็จะมีนะครับ รวมทั้งข้าราชการระดับสูง ส่วนในของกลุ่มทุนหรือเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มทุนหรือเอกชนที่มีการประกอบ โครงการหรือประกอบธุรกิจเนี่ยที่มีมูลค่าสูงนะครับ หลักพันล้านหรือระดับหมื่นล้านทั้งนั้นนะครับ กลุ่มทุนเหล่านี้ก็จะมี แรงหนุนนะครับจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วก็กลุ่มข้าราชการการเมือง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูงที่มี power ในการที่จะทำการทุจริตแล้วได้ประโยชน์จากการทุจริตเหล่านั้นด้วยครับ
มีรูปแบบยังไงครับทั้งในการลงพื้นที่ติดตามหรือว่าเฝ้าระวังหรือว่ามีต้องรอรับการแจ้งเหตุจากประชาชนยังไงบ้างครับ
ทั้งการป้องกันและปราบปรามเนี่ยเราดำเนินการไปพร้อมกันอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องที่มีการร้องเรียนมานะครับ ก็เป็นเรื่องช่องทางต่างๆที่สำนักงานทางพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญได้กำหนดเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเป็นหนังสือ ทางผ่านทางเว็บไซต์ หรือทางช่องทางอื่นๆที่สำนักงานปปช.ได้กำหนดเอาไว้นะครับ ที่จะร้องเรียนเข้ามา หรือหากกรณีที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ ทางสื่อมวลชน หรือมีผู้ส่งข้อมูลให้มูลฐานความผิดตามที่กฎหมายกำหนด ก็สามารถยกเรื่องขึ้นมาตรวจสอบและไต่สวนได้ด้วย
ผอ.พี่เทิงพอจะ จำหรือว่ามีตัวอย่างของกรณีไหนได้บ้างที่เราลงไปทั้งเป็นการระงับยับยั้งไม่ให้มัน เกิดความเสียหายกับทรัพยากรธรรมชาติมันน่ากลัวหรืออาจจะ เป็นเหตุอะไรที่แบบจะมาแชร์ให้พวกเราฟังได้บ้างครับ
ในส่วนของความน่ากลัวเนี่ย จริงๆแล้วมันก็มีเกือบทุกคดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นคดีที่ส่งผลกระทบต่อภาพรวมทางสังคมและเศรษฐกิจโดยรวม แล้วก็คนที่จะทุจริตในคดีนี้ที่มีความกล้าหาญเนี่ยเขาจะต้องมั่นใจว่าหนึ่งเขามีแรงหนุนจากกลุ่มอิทธิพล สิ่งที่เป็นเกราะกำบังความน่ากลัวก็คือการให้ความเป็นธรรมของ เจ้าหน้าที่ไต่สวนของเรานะครับ
แล้วมีอุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาช่วยไหมครับในปัจจุบันอย่างเงี้ย
ปัจจุบันเนี่ยกลุ่มงาน GIS นะครับสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย ได้พัฒนาโปรแกรมพื้นฐานเบื้องต้นนะครับที่จะทำให้ การดำเนินงานของเราเนี่ยอำนวยความสะดวกในการตรวจสอบข้อมูลพื้นฐานนะครับ เรียกว่า NACC Map นะครับหรือชื่อเล่นว่า NAC Map นะครับ ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ลดขั้นตอนหรือว่าลดระยะเวลาในการตรวจสอบแนวเขตที่ดินของรัฐ หรือว่าพื้นที่ที่มันเกิดเหตุเนี่ยว่ามันอยู่ในพื้นที่ ของรัฐประเภทใดนะครับอยู่ในป่าสงวนหรือไม่อยู่ในเขตอุทยานหรือเปล่าหรืออยู่ในที่ดินสปก.เพราะว่ากฎหมายในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีความแตกต่างกัน
บทบาทการทำงานในอนาคตเกี่ยวกับคดีด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับ
เนื่องจากสำนักงานปปช.เนี่ยครบรอบ 24 ปีนะครับแล้วก็มีนโยบายเนี่ย ที่จะนำพาองค์กรก้าวเข้าไปสู่เป็นองค์กรดิจิทัลนะครับทางสำนักไต่สวนคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เห็นว่าตรงนี้ มันเข้ากับแนวทางหรือแนวคิดของสำนักนะครับที่จะต้องนำพารูปแบบของการตรวจสอบและไต่สวนให้เข้าไปสู่องค์กรดิจิทัลได้ด้วยนั่นคือการจัดทำคู่มืออิเล็กทรอนิกส์ที่จะสามารถบอกพนักงานไต่สวนได้ว่าจากพยานหลักฐานที่มีอยู่ที่มีการร้องเรียนเข้ามาเนี่ย ในคดีนั้นๆเนี่ยมันจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานประเภทอะไรบ้างนะครับแล้วก็ใช้กฎหมายมาตราไหนนะครับระเบียบอะไรข้อไหนนะครับประกอบการพิจารณาหรือว่าประกอบการตรวจสอบและไต่สวนนะครับ
คดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความยากง่ายหรือว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกับคดีทุจริตอื่นๆยังไงครับ
มีความแตกต่างสูงมากนะครับเพราะว่า พี่เองเนี่ยก็ ได้มีประสบการณ์ในการไต่สวนคดีหลายๆประเภทนะครับแต่คดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย มีความซับซ้อนในแง่ของข้อเท็จจริงในคดีนะครับพยานหลักฐาน แล้วก็มีความซับซ้อนในแง่ของประวัติความเป็นมาของที่ดินนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยเยอะมากแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับหน่วยงานของรัฐเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับรวมทั้งพื้นฐานความรู้ของพนักงานไต่สวนที่จะต้องใช้ในแต่ละคดีเนี่ยพนักงานไต่สวนแต่ละคนจะต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับกฎหมายนั้นๆเนี่ยเยอะมากนะครับเมื่อมีความรู้ในที่ดินแต่ละประเภทแล้วเนี่ยถึงจะมาจับข้อเท็จจริงได้แล้วก็วางแผนการไต่สวนต่อไปได้ว่าเพราะฉะนั้นที่ดินอันเนี้ยที่มีการออกเอกสารสิทธิ์หรือมีการบุกรุกเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นความผิดฐานอะไร
อย่างเรื่องเหมืองแร่ครับผอ.ครับมันมีรูปแบบหรือว่าการทุจริตหรือยังไงบ้าง ที่ส่งผลกับทรัพยากรธรรมชาติครับ
การทุจริตเหมืองแร่ก็จะเป็นประเภทที่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่ดูแลเนี่ยก็รู้เห็นเป็นใจนะครับปล่อยให้มีการขุด แร่นะครับขึ้นไปโดยที่ไม่ต้องมีการขออนุญาตอันนี้ก็เป็นการละเว้นของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนอีกประเภทซึ่งมีผลกระทบต่อประชาชนและเสียหายต่อประเทศอย่างร้ายแรงเนี่ยเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวกับเหมืองแร่นะครับในการให้อาชญาบัตรพิเศษในการสำรวจแร่ แก่ผู้ประกอบการเหมืองแร่นะครับแต่ปัจจุบันด้วยช่องว่างของกฎหมายเนี่ยทางคณะกรรมการปปช.ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็พยายามดูอยู่ว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยมามีการเปิดช่องว่างให้กับเอกชนหรือกลุ่มทุนเนี่ยเข้ามาอาศัยช่องว่างเหล่านี้ในการขอสัมปทานนะครับเพราะการขอสัมปทานอาชญาบัตรพิเศษมันคือการล็อกสเปคเลยนะครับบริษัทอื่นหรือว่าหน่วยงานอื่นที่จะเข้าประมูลงานเนี่ยมันก็จะถูก ปิดกั้นไปเลยนะครับไม่สามารถที่จะเข้ามาประมูลได้ทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมต่อสังคมด้วย
สุดท้ายนี้ครับผอ.พี่เทิงครับอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่กำลังติดตามรายการของเราอยู่เกี่ยวกับทั้งเรื่องทรัพยากรธรรมชาติรวมไปถึงเรื่องของการทุจริตนะครับขอฝากให้ฝากถึง
ครับ ทีนี้ในส่วนของแนวทางการทำงานของเราเนี่ย โดยปกติเนี่ยนอกจาก งานที่มันเป็นงานในหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการโดยตรงแล้วเนี่ยการไต่สวนและตรวจสอบของเราเนี่ยจะเข้าไปถึงต้นตอของปัญหาในคดีนั้นๆนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเนี่ยให้มันจบไปในทีเดียวเพราะว่าส่วนใหญ่คดีทุกประเภทที่เข้ามาที่สำนักไต่สวนคดีทรัพยากรล้วนแต่มีผลกระทบกับประชาชนแล้วก็สังคมส่วนรวมที่กว้างขวางมากนะครับขอให้ประชาชนนะครับทั่วไปเนี่ยที่ได้แจ้งเบาะแสนะครับหรือให้ข้อมูลกับสำนักงานปปช.และต่อคณะกรรมการปปช.หรือต่อเจ้าหน้าที่นะครับให้มีความมั่นใจนะครับว่าท่านจะได้รับการคุ้มครองนะครับแล้วก็ปกป้องนะครับและให้ขอให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นว่า คณะกรรมการปปช.และเจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยจะดำเนินการไปอย่าง ซื่อสัตย์เป็นธรรมโปร่งใสและตรวจสอบได้ครับ
ครับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งใกล้ตัวแล้วก็ส่งผลกระทบกับพวกเราทุกคนนะครับหวังว่าพวกเราจะร่วมกันเป็นหูเป็นตาเพื่อช่วยรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้อยู่กับเราไปนานเท่านานนะครับวันนี้ขอบคุณผอ.พิเทิงนะครับมือปราบคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Anti Corrupt Club ในเทปหน้าวันนี้สวัสดีครับ